ค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ อ่ะ
ครับผมอยู่ตรงไหนดีตรงนี้
ตรงกลางได้เลยนะคะ
ครับ
เจ้านายไปไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณประพันธ์มาอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ
<laughs> เชิญด้วยกันครับพี่
มาอยู่ด้วยกันกับ
ครับ
brand ambassador ของเราคุณหมากคะทักทายหน่อย
ครับ
โอ้โห วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมากันแน่นเนืองมาก
สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยสวัสดีคนที่ ดูทางไลฟ์อยู่นะครับผมก็ผมหมากปริญนะครับ brand ambassador ของ IC Berlin ครับแล้ววันนี้ได้มา ดีใจมากนะครับเป็นเกียรติมากที่ได้มาเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ที่ชื่อว่า Young Collection นะครับผม
รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ที่นี่เนี่ยเป็นที่แรกเลย
ครับ
KT Optics สาขาเมกาบางนาแห่งนี้นะคะ ได้ลองสวมใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ผมว่าผมเชื่อนะว่าแบบ ใครที่เป็นสาวกหรือเป็นแฟนๆ IC Berlin อยู่แล้วเนี่ยจะทราบได้เลยว่าเอกลักษณ์เขาคือเขาทนทานและมีน้ำหนักเบามาก
ค่ะ
แล้วยิ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่ออกมาใหม่แล้วเหมาะสำหรับคนที่อยากใส่แล้วดูลุคเด็กถูกไหมฮะใส่แล้วยังดูสาวยังหนุ่มยังสาวดีกว่านะครับผมก็ตัวเนี้ยแล้วก็มีน้ำหนักเบาอย่างที่บอกครับผมแล้วก็ขนาดกระทัดรัดเล็กกระชับมากครับ
ค่ะ
ฮะ
คือ สิ่งแรกเลยเหมือน first impression ที่เจอกับแว่นตาเขาคือดีไซน์เท่มาก
ครับ ดีไซน์เท่มากก็อย่างที่เห็นที่ผมยืน
ค่ะ
shelf แรกนี่เลยครับก็เห็นถึงความ
ไปจับมาหมดแล้วทุกคอลเลกชัน
ใช่เห็นถึงความบางเบามาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องห่วงใส่แล้วใส่สบายใส่ได้ตลอดทั้งวันแน่นอน
แล้วโดยปกติแล้วค่ะคุณหมากชอบใส่แว่นตาทรงแบบไหนแบบสปอร์ตไหมหรือว่าเป็นแนวไหนคะ
ผมชอบใส่ทุกรุ่นเพราะว่ามันแล้วแต่อารมณ์อ่ะบางวันเราก็แบบ
ค่ะ
อยากเป็นหนอนหนังสืออยากนั่งอ่านหนังสือก็จะแบบเนี้ยบๆหน่อยบางวันก็อยากจะออกไปข้างนอกขับรถเท่ๆเราก็เลือกแบบดีไซน์ที่มันมีดีไซน์ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วความรู้สึกแบบเวลาเราใส่แว่นตาที่ทรงมันเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกสไตล์แล้วแบบมันทำให้เราดูเท่ขึ้นด้วยเนาะ
นะ ถูกต้องมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่ะควรจะมีแว่นกันแดดหรือแว่นสายตาที่เป็นเขาเรียกว่าคู่ใจของตัวเองใส่แล้วรู้สึกแบบมั่นใจออกไปไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อย่างแว่นที่เราใส่วันนี้รู้สึกว่าแบบมัน match ได้กับทุกชุดเลย
ใช่ครับ
เสื้อยืดแบบนี้ก็ได้
ก็ได้ตอนแรกก็ลองก็นึกว่าจะไม่ได้
ค่ะ
ก็ได้เฉยเลยครับแล้วก็ยิ่งถ้าสมมติว่าบางวันอาจจะต้องใส่สูท casual อะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะ
โอ้โห ก็คือเรียกว่าพอไปลองสวมมาชอบแบบทุกแบบเลย
ถูกต้องครับ
แล้วสีไหนที่แบบน่าจะถูกใจเราที่สุดถ้าต้องเลือกแบบสักสามสีกันละกันเพราะว่าให้เลือกสีเดียวมันยากไปนิดนึง
เขามีเยอะมาก <laughs> เขามีหลายสีมากก็อย่างที่บอกก็คือรุ่นนี้เป็น
ใช่ ใช่
Young Collection ก็คือเขาจะเน้นที่แบบสีสันสดใส
สดใสขึ้น
แล้วก็ขนาดเล็กอะไรเงี้ยครับผมก็เพราะฉะนั้นได้ทุกสีมีทั้งสีกระสีเนี่ยอ๋อเนี่ยสีฟ้าอะไรเต็มไปหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าตรงนี้เห็นไหม สีสดใสมากเลย
นะ ถ้าใครอยากมาเยี่ยมชมก็มาเยี่ยมชมได้ที่นี่เนาะเพราะว่ามีหลายรุ่นมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วคือช่วงนี้นะคะ ถ้ามาเลือกซื้อแว่นตาทุกคอลเลกชันเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะ Young Collection อย่างเดียวนะคะ จะได้รับเป็นเสื้อยืดพร้อมลายเซ็น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะส่งตามไปให้ด้วย
อ่าใช่
แต่ว่าจำกัดแค่ 50 ตัว
ครับนั่งเซ็นอยู่ที่บ้าน <laughs> พยายามบังคับมือ
เจ็บมืออยู่ตอนนี้ไม่เป็นไรแฟนคลับให้อภัยไหมคะ
ครับ
ให้อภัย นี่มีมารอลองแว่นตากันเยอะเลย
ขอบคุณครับ
บอกว่าเข้าไปลองแว่นตาได้ตอนไหนคะเนี่ย
อ๋อ ใครที่มีแว่นอยู่แล้วก็ลองมาหาอันใหม่ได้นะฮะ
ค่ะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องมีแว่นตาแค่อันเดียว
ถูกต้อง
เราสามารถมีแว่นตากี่อันก็ได้
ครับ
ถูกไหมคะ ที่บ้านมีกี่อันแล้วคะตอนนี้
ผมได้จากไอซิวลินไปเยอะมากใช่ใช้ไม่ซ้ำเลยครับ
ทุกวัน
ครับ
ก็คือเปลี่ยนได้ตามอารมณ์เลย
ใช่ครับ
จะอ่านหนังสือจะอยู่บ้านแต่งตัวชิลๆนะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศพกไปด้วยไหมคะเนี่ย
ไปแน่นอนครับก็ถ้าใครที่ดูแลนด์มาร์กอยู่ก็ผมก็ใช้ไอซิวลินนะครับผมใช่
อ๋อ ค่ะอันนี
เห็นไหม้ เอาโฆษณากันไปอีก
สุดยอด สุดยอดบอกความรู้สึกนิดนึงดีกว่าว่า
ครับ
พอลองได้ใส่จริงแล้ว นอกเหนือจากการเป็น brand ambassador เนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่ามั่นใจตอนแรกที่ใส่ก็คือมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเบาสบายนี่แหละคือเขาเรียกว่าคุณลักษณะพิเศษคุณลักษณะพิเศษที่มันแบบใส่แล้วแบบ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนไม่ได้ใส่เลยอะครับ
ค่ะ ใส่แล้วเหมือนไม่รู้สึกไม่ได้ใส่อะไรเลย เพราะว่าน้ำหนักเขาเบามาก
จริงแล้วมันใส่สบายมากไม่บีบหัวใส่ได้ทั้งวันอันนี้ลองมาแล้วจริงๆ
ค่ะ โอเค เชิญชวนเลยนะคะสำหรับคนที่วันนี้นะคะกำลังมองหาแว่นตาใหม่
ใช่
ให้เหมาะกับกรอบใบหน้าของเรานะคะ ปกติหล่อ 100% plus ขึ้นไปเป็นหล่อ 200% แบบนี้ อยากให้คุณหมากเชิญชวนนิดนึงค่ะ ทั้งแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าของทาง KT Optic ทุกท่านเลยค่ะ
ได้ครับก็อยากจะบอกว่านี่ครับคอลเลกชันใหม่ Young Collection ที่นี่เปิดตัวเป็นครั้งแรกนะครับผมก็ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาชมหรือว่าใครที่ชื่นชอบไอซิวลินอยู่แล้วเรียนเชิญได้ที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่เขามีหลายรุ่นแล้วก็หลายแบบให้เลือก
เป็น full collection เลย
ใช่ครับผม
โอเคนะคะ ก็เข้ามาลองแว่นตาได้นะคะ จะมีบริการดีๆนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญ คอยให้คำแนะนำนะคะ กับทุกท่านอยู่แล้วนะคะ ที่ร้านของทาง KT Optic ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เรามีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะ ที่รออยู่จะเข้ามาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ตอนนี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่บอกว่า
เอามันเข้าไปปลายแวดได้ปะ ไอ้ปลายแวดตรงเนี้ย เออหล่อมาก
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่หมากวันนี้มาเปิดตัวเนาะเป็นไงบ้างคะวันนี้ในฐานะ
ใช่ครับ
ambassador
เดี๋ยวนะ ขอหยับแป๊บ
ได้สิ
เดี๋ยวจะมองตกโอเคนะครับ ก็ภูมิใจและดีใจมากเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเปิดตัวคอลเลกชัน Young Collection เป็นที่แรกในโลกนะครับที่นี่ประเทศไทยนะครับ
อ่ะ
ผมก็ได้ข่าวว่าอีก 3 เดือนกว่าเขาจะส่งไปที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะฉะนั้นก็ดีใจแล้วก็ดีใจกับคนไทยด้วยครับ
เขาบอกว่าเป็นคอลเลกชันที่แบบใส่แล้วจะดูเด็กเลยดูวัยรุ่นเลย
ใส่ ใช่ก็ตามชื่อครับ Young Collection ไม่ใช่ว่ายังไม่ผลิตหรือว่ายังไม่ขายนะ Young ที่แปลว่าหนุ่มสาวนะฮะใส่แล้วคือยังเด็กยังหนุ่มยังสาวนั่นเอง
ยังเยาเยา
เพราะฉะนั้นก็
คือเราลองแล้วแบบโอเคเลย
นะใช่ก็ตอนแรกก็เป็นคนมีปัญหาเรื่องทรงแว่นเหมือนกันแต่พอได้มาลองเนี่ย มันเข้ากับหน้าเราเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนได้เข้ามาลอง
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามันก็ต้องมี สักรุ่นหนึ่งที่เหมาะสมกับทุกๆคนครับ
กลัวบางคนกลัวการใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ย
หรอ <laughs> ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอก IC Berlin เขามีแบบมาออกมาหลากหลายมากๆแล้วก็ตอบโจทย์มากๆทั้งน้ำหนักเบาทั้งทันสมัยหรือว่าจะรุ่นคลาสสิกเขาก็มีอะไรเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นก็เอาลองเข้ามาเยี่ยมชมกันก่อนได้
มาเชิญชวนเลยค่ะใครสนใจ
นะครับ
ฝากดิ
ใครสั้นหรือยาวก็ได้ค่ะ
<laughs> โอเคงั้นก็ถ้าใครสนใจนะครับก็เชิญที่นี่ครับหรือว่าที่สาขาอื่นก็ได้แล้วก็มองหานะครับ IC Berlin ครับ
อ่ะ
อ่ะว่าที่เนาะเขาตอน
Congrats อีกรอบหนึ่งเออ
ว่าที่แล้วว่าที่เจ้าบ่าวแล้วค่ะยังไงคะ
ขอบคุณครับ
เออเล่า moment ให้ฟังหน่อยในวันที่วันนั้นตัดสินใจแบบ
โอ้โห ย้อนไปหน่อย ก็ตื่นเต้นนะวันนั้นก็ตื่นเต้นมากก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์หรือว่าได้ออกสื่อไปบ้างแล้วนะก็ตื่นเต้นมากๆจนทำอะไรไม่ถูกอ่ะ จนถึงตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ถูกว่าเราควรทำอะไรต่อหรือยังไงเพราะว่าตอนนี้เราก็แบบ แยกย้ายกันถ่ายละครทั้งสองคนทั้งสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ตอนนี้เรามีความสุขมาก และหลังจากวันนั้นเราก็มีความสุขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
moment เป็นยังไง moment ตอนนั้น
มันเป็น เขาเรียกผมบอกไม่ถูกเลยอ่ะผม moment ตอนนั้นคือมันเงียบนะคือแบบเงียบแล้วก็เรารู้สึกกัน ตอนนั้นในกลุ่มคนที่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ แปลกใจเหมือนกันมันจะเป็น moment ที่แบบเงียบมากๆอ่ะจน คือเราร้องไห้กันแหละร้องไห้แล้วก็พอผละออกมาจากกันเราก็เห็นทุกคนที่อยู่ที่นั่นมันก็ร้องไห้แล้วก็แบบรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงดีใจไหมเพราะว่าวันสำคัญของเราเพื่อนๆก็แบบอยู่กันด้วยเยอะเลย
ดีใจมากครับผมดีใจมากๆแล้วก็เราก็เสียใจที่กี้กับพี่ป๊อปก็ตามไปไม่ได้ด้วยนั่นนะครับ ก็จริงๆก็เป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้วแล้วก็นัดตระเตรียมกับเพื่อนๆที่สามารถจะไปได้อยู่แล้วครับผม
เห็นบอกวางแผนไว้นานมากเลยกว่าจะแบบกลัวแผนแตก
เออ
นานมากนานมากแต่ว่าก็บอกใครมากไม่ได้เพราะว่าน้องเขาแบบเซนส์เขาแรงอ่ะนึกออกไหม
เออ
เซนส์เขาแรงแล้วยิ่งด้วยในช่วงนั้นที่แบบ
เออ
มีแต่คนถามว่าแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายามเงียบที่สุดแล้วก็ให้คนรู้น้อยที่สุดจนบอกเพื่อนที่สนิทจริงๆ แล้วก็ค่อยๆกระจายกันไปบอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนที่ขอแต่งงานบอกอะไรเขาบ้างคะ ตอนบอกเรา
ไม่ได้บอกอะไรเลยครับบอกสั้นมากก็อย่างที่ได้เห็นไปก็คือพูดแค่ว่า มันไม่มีเวลาไหนที่จะเหมาะสมเท่านี้อีกแล้วผมว่าในจากใจอะนะผมว่าเราพร้อมแล้วล่ะด้วยเรื่องวุฒิภาวะด้วยเรื่องการงานด้วยเรื่อง การคุยกันถึงอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ปรึกษากันมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม อื คุณรู้ไหมพี่หมากแบบคิมเขาก็ไปแบบไปขิงเพื่อนด้วยนะเขามีไปขิงมากกี้ด้วยบอกว่าแบบแหวนฉันเมโตมาอะไรเงี้ย
ถึงว่า โอ้
เออ
ไม่หรอกไม่หรอกจากที่ดูในรูปมันก็อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละเราก็ตั้งใจเตรียมไว้ให้เพื่อโอกาสพิเศษ
เออ อ่าอ่า
อันนี้แหละครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
การลงรายละเอียดเยอะ
ก็ช่วยกันปรึกษานี่แหละช่วยกันแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปก็คือเรามันก็มีอยู่สองวงอะเนาะวงนี้ก็เอาไป ที่นู่นแล้วก็ของจริงก็อยู่เก็บไว้ที่บ้าน
อ่าสำหรับตอนนี้นะวันนี้คือได้เลิกหรือได้อะไรแล้ว
จริงๆแล้วก็คุยกับอาจารย์แล้วครับแล้วก็ได้เป็นปีหน้า
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือละครสองเรื่องทั้งสองคนเลย ก็กำลังเร่งถ่ายกันอยู่ครับ
ต้นปีหน้าเลยไหมคะ
ต้นปีไหม
จะรับต้นปีเลยไหมหรือว่า
ต้นกลางปลายคะ
กะว่าจะเป็นปลายครับปลายใช่ใช่ใช่
อ่าตีมเติมมีแอบคิดในใจยัง
ยังคิดยังเถียงกันอยู่เลย <laughs> ยังเถียงกันด้วยเรื่องสถานที่อะไรอยู่เลยครับ
<laughs> เออเออ
เออเออ
อยากได้แบบไหนกันแน่
แต่เราสุดท้ายเราก็ต้องยอมเขาเนาะหรือว่าไง
แน่นอน
<laughs> เอาแล้วเหรอ
ไม่ต้องถามเลย ก็คือก็ต้องแล้วแต่เขาเลยอยากได้ที่ไหนให้เขาก็ได้เลือกแต่ว่าเราก็
เออ
เขาเรียกว่าอะไรก็แสดงความคิดเห็นได้
เออออกความเห็นได้แต่เขาเป็นคนจิ้ม
แต่เขาเป็นคนเลือก
เออ
อันนี้กลัวหรือเกรงใจคะ
เราเกรงใจครับเกรงใจ
เออ
อันนี้คือซ้อมเหรอคะ
เขาสมาคม
เข้าสมาคม
เขาแล้ว
คนเกรงใจ
อ่า
จริงๆเข้าตั้งนานแล้วนะ
เออ
ครับ
อัน
ธีมงานจะเป็นแบบยิ่งใหญ่ไหมคะหรือว่าเราอยากได้อบอุ่นหรือยังไงเอ่ย
อย่างที่ทุกคนรู้กันตอนนี้ก็คือด้วยเรื่องสถานการณ์ตอนนี้เนาะเราก็พยายามเอาคนที่เรา เคารพรู้จักสนิทจริงๆมาอยู่ด้วยกันในจังหวะนั้นเท่านั้นเองก็แต่ว่าก็ยังเขาเรียกว่าอะไรยัง list ชื่อกันอยู่เลยครับผม
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตั้งแต่เป็นจากเป็นแฟนจะข้ามมาเป็นสามีภรรยา
เหมือนเดิมเลย <laughs> เราไม่มีอะไรเปลี่ยนเพราะว่าเราเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วแล้วเราก็อยู่กันแบบนี้ตั้งนานแล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่ต้องปรับอะไรทุกวันนี้มันคือดีมากๆแล้วผมว่าแล้วก็ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่างคนต่างรู้หน้าที่ตัวเองว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรผมว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยน
ไอ้อย่าง ไอ้อย่างที่ให้สัมภาษณ์ว่าไม่พร้อมมีลูกเพราะว่ากลัวแย่งความรักจากเรา
โอ้โหพูดซะ
นะ
พูดซะ เราก็มีความรักให้คุณเหมือนเดิมแล้วก็
เออ
มันไม่มีหมดหรอกนึกออกป่ะมันไม่มีหมดหรอกอย่างเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแต่ว่า เรื่องนั้นอ่ะเรื่องนั้นมันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไป ถ้ามันจะมีเมื่อไหร่ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดของเขาอยู่แล้ว
แต่ใจเราคือ
แต่เราอยากมีลูกไหมคะ
อยากมีน้องอยู่แล้ว ความตั้งใจ
ขอเที่ยวก่อนได้ไหมขอเที่ยวก่อนขอใช้เวลาเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
ฮันนีมูน
อ่า
<laughs> อันนี้พูดถึงฮันนีมูนแล้วรู้สึก
เออ
มองมอง
<laughs> นั่นแหละก็
มองแผนไงมองแผน
<laughs> ไปไกลแล้วนะ
เออ plan ใช่เราก็อยากไปเที่ยวให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดแล้วถึงเวลา
มองแผน
ตอนนั้นมันก็คงจะ
คือพร้อม
แต่ใจเราอยากจะมี
มีคงอยากมีใช่
ต้องไปเกลี้ยกล่อมเขาเนาะ
เอาคุณมา
ฮะ
ต้องไปเกลี้ยกล่อมเขาเนาะ
<laughs> เขาก็อยากมีเขาก็อยากมีใช่ครับ
เออเราแสดงว่าเราเดี๋ยวเราต้องสร้างความมั่นใจให้เขาว่าฉันจะรักเธอตลอดไป
โอ้โห มั่นใจอยู่แล้วมั่นใจอยู่แล้ว
สั้นแล้วนะ
เราก็บอกเขาอยู่แล้วใช่ครับ
เออเอามาบอกว่าเรือนหอตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
นั่นไง
ยังไม่เสร็จก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจว่า
เดี๋ยวเราพาทัวร์
ช่วงเวลาเนี้ยที่อย่างที่บอกก็คือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็เรากำลังทำ สร้างเรือนหอด้วยกันนะก็ยังไม่เสร็จได้เสร็จแบบปลายปี
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่หมาก
ตอนนี้ได้ 45-50%
ก็เกือบเกือบจะเกินครึ่งแล้วเนาะ
เป็นยังไงบ้างเห็นมันเป็นเรื่องเป็นรูปเป็นร่างยังไงบ้าง
รูปเป็นร่างแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่า หลังนี้คือเรา เริ่มวาดมันกับมือเราทั้งคู่เองอะไรเงี้ยว่าห้องไหนเป็นเราใช้ทำอะไรเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้มันคือเป็นแบบ เป็นของเราจริงๆอะไร
50 ล้านจริงไหมคะ
มี
วางงบไว้
ฮะ
50
วางงบไว้เท่าไหร่เอ่ย
ยังบอกไม่ได้จริงๆ
แล้วทะลุหรือยังคะ
<laughs>
อุ้ยมา50 ล้านแล้ว
เดี๋ยวรอดูดีกว่าผมรอให้รอดูดี
อุ้ยมา
ตกลงมัน
กว่าแล้วให้กะกันเองดีกว่า
ตกลงมัน50จริงนะ ไม่บอก
ถึงหรือเลยถึงหรือเลยหรืออยู่
มันจะได้พาดหัวนะแรงๆหน่อยเออพาดเออเรือนหอ50
จริงเหรอ
ล้านมันเวอร์
เราจะบอกยังไงอ่ะเราไม่อยากพูดให้คนไปดูเรื่องราคาเราอยากให้
100 ล้านเลยเหรอคุณ อ่า
ดูกันนั้นก็พอแล้ว
เออแต่อยู่ที่แบบเออเราทำแล้วเราชอบตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
มีวาดรูปห้องลูกหรือยังคะ
ใช่มี
เฮ้ยมีอยู่เหมือนกัน
แบ่งสัดส่วนแล้วเนาะ
แบ่งสัดส่วนแล้ว
อ๋อ
สี่ห้องนอนสี่ห้องนอน
สี่ห้อง มีลูกสองคนเหรอคะ
ไม่รู้ไม่รู้
เผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
เออใช่ก็สร้างเผื่อไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมวะ
ใช่
เหมือนเล่นกันเองนะ
เออโอเค
ถามเรื่องมือนิด
อามือค่ะมือเห็นบอกว่า
อ๋อมือครับ
เหมือนบาดเจ็บ
เล่นจริงเจ็บจริงยังไงคะ
เออ เล่นจริงเจ็บจริงก็คือเป็นอุบัติเหตุในกองถ่ายแล้วก็ ทำตัวเองนี่แหละทำตัวเองนะฮะก็เป็นซีนที่มันต้องใช้อารมณ์ค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นซีนที่ต้องทะเลาะกับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว บอกว่าเป็นความผิดของตัวเองนะไม่ได้เป็นความผิดของกองอะไรเลยเพราะว่าเราพลาดเองอะไรอย่างเงี้ยเราคุมตัวเองไม่อยู่เราก็เลยโดนอันนี้มาแต่ว่าก็ต้องขอโทษงานขอโทษ ละครหลายๆอย่างอาจจะต้องเลื่อนหรือว่าต้องพักอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้คือกระดูกมือร้าว
อาการมัน
แตกครับแตกก็คือ
หนักขนาดไหนอืม
แตกใช่ไปหาหมอตอนแรกบอกว่าไม่เป็นไรแต่ว่าก็ไปเอ็กซเรย์อีกทีทำไมมันบวมทำไมมันเจ็บขนาดนี้ ก็ปรากฏว่าแตก
ทำไมถึงเรายอมเล่นเองฉากแรงๆขนาดนี้
ไม่ได้คนอื่นเล่นไม่ได้ดิ <laughs> เราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่แล้วอยากก็เป็นส่วนหนึ่งในงานนั้นจริงๆ
คุณหมอเขาต้อง
แต่ มันก็ไม่ได้เป็นซีนที่มันใหญ่โตอะไรอะนะแต่ว่าก็ผมว่ารอดูดีกว่าให้ทายดีกว่าว่าแบบซีนไหน <laughs>
อยากพักฟื้นประมาณ
ตอนนี้ต้องดูแลไงบ้าง
เขาคุณหมอบอกว่าให้ใส่เฝือกอ่อนอย่างนี้ไป3 อาทิตย์แต่ว่าเราก็เกรงใจทางกองหรือว่าทางงานอื่นๆนะเราก็ไม่อยากเลื่อนหรือว่าจะให้เขาหยุดเราก็ บอกเขาว่าถ้าสมมุติว่า
อ๋อโอเคค่ะไม่มีอะไรค่ะ
มันเป็น
มันเป็นการแสดงของงานค่ะ
ต้องเอฟเฟกต์มือหักเลยแล้วไงต่อ
มันเป็นโชว์ทางรายการค่ะ
ก็
ค่ะ
เลยบอกเขาว่าถ้าสมมติว่ารับถ่ายถ้าสมมติถ่ายแค่หน้าถ่ายแค่ตัวอะไรอย่างเงี้ยเราทำได้เราทำให้ได้เราไปได้อะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีผลไหมกับงานอื่นที่เราต้องไป
ก็อาจจะต้องเห็นผมในลักษณะแบบนี้อีกสัก อาทิตย์2 อาทิตย์อะไรเงี้ย
แต่ว่ามี
แล้วกองก็คือเบรกไปเลย
เขาก็วางแผนว่าถ้าสมมติว่าอย่างที่บอกก็คือถ้ารับอย่างนี้อย่างนี้ได้แค่นี้ได้ก็ผมไปให้ได้ผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วที่เป็น เพราะเราก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่แบบเฮ้ยเราทำตัวเอง <laughs>
แล้วในชีวิตประจำวันเราใช้ปกติอะไร
ปกติครับก็แต่หมอบอกว่าพยายามอย่าแกะอย่าถอด อะไรอย่างนี้
นะคะหรือที่ฝรั่งเศสเลยค่ะกับชาแนล
อ๋อ กับ
ชาแนลบิวตี้
Chanel Beauty ครับผมดีมากเลยอ่ะดีมากเลยก็ได้พาไปดูสวนกุหลาบดอกไม้ที่เราก็ชอบอยู่แล้วแล้วก็ได้ไปเจออะไรที่ชอบก็คือน้ำหอมของเขาได้ไปดูการผลิตการสร้างของเขาจริงๆแล้วก็เหมือนได้ไปเที่ยวอ่ะแล้วก็ได้เจอทีมที่น่ารักมากๆครับ
รู้สึกไงที่ได้เทียบเชิญมาครั้งนี้
รอดูโอกาสต่อไปนะครับผมก็ ยังอุบไว้ก่อน เดี๋ยวได้ชมแหละในปีนี้
อันนี้เป็นงานแบบ go inter แบบเต็มตัวของหมากแล้ว
อันนี้ก็เรียกได้ว่า ก็เป็นงานที่ใหญ่แล้วก็ น่าภูมิใจระดับหนึ่ง
งานอื่นก็น่าจะมีลุ้นต่อ
ครับครับ
โอเค
โอเค ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตค่ะ
อินเสิร์ตเลยค่ะ
เอฟเฟกต์ดี
ออกมานี่นะ
สมจริง
เออ
เอฟเฟกต์สมจริง
อะไรเกิดขึ้นอ่ะ
หมากเรื่องอะไรนะละครอ่ะเรื่องอะไร
ใต้เงาตะวัน
ใต้เงาตะวัน ตัวมือ เออเอ้ยเหมือนเอ้ยเหมือนบักเลยเหมือนโบกองเมื่อวานอะไรอย่างนี้เลยเออ
ทางนี้ด้วยขอดูมือด้วยมือด้วย โอเคจ้า
มึงเดี๋ยวโดนถล่ม
มาคนนี้นะ
เอาฝั่งนู้นก่อนนะค่อยมาฝั่งนี้ ออกมา
กล้องนี้มากล้องนี้กล้องนี้
มาวันนี้ มา
ไม่มันสูงไม่มันสูง
จริงๆไหมเหยียบไป
เอายังไงดี
ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับ กล้องป้าไหนครับ กองเลย อะไรเหนือ ติดตรงไหนได้บ้าง
เบอร์เรา
เช้า เช้าก็ทำข่าวไปสองข่าวแล้วเบอร์ทุกคนเลย
จริงเหรอ
ก็
เพราะว่าพี่ลง
ขึ้นไป IG ขึ้นไป IG ของประตูที่นางถ่ายแล้วมีคนบอกเป็น เบอร์แม่งเนี่ย
คุณมามาคุณมา
ผมชอบเลยใช่ โอเคครับ
เก่ง
ได้
อ่ะ อันนี้
เออไม่เอาติดคนอื่นกูโดนฟ้อง
กลัวโดนฟ้อง แต่ติดมาหวาแล้วนะ
ติดมาหวา
คุณมาหวาอนุญาตไหม อนุญาตไหมติดอยู่ในรูป
ช่องฝั่งนี้ติดมาหมดเลย
พี่หวานจะนอนโนติสใช่ป่ะ
ครับผมขอบคุณครับผม